อ่ะพี่น้องวันนี้มาประกอบปั๊มน้ำกัน แล้วก็เตรียมทุ่นเตรียมฝาเข้าเตรียมปืนเข้าเรียบร้อย อันนี้เป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำเฉพาะเครื่อง ขนาด สอง เอช พี หัวปั๊มจะเป็นแบบนี้ มันไม่เหมือนปั๊มน้ำทั่วไป น้ำเข้าผ่านออกเครื่อง ใช้แรงดันสูง ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำเฉพาะเครื่องไม่ใช่ปั๊มน้ำแรงดันทั่วไป นี่ใช้แรงดันสูง ใบพัดจะเป็นแบบนี้ครับใบพัดมันใหญ่มาก ใหญ่เท่าฝ่ามือ ซี่มันดูใหญ่มาก อ่ะประกอบตัวกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ปั๊มน้ำเฉพาะเครื่อง ใช้แรงดันสูง อ่า ประกอบตัวกันเลย ใส่น็อตเหมือนเดิม น็อตหกเหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นน็อตหกเหลี่ยม หน้าหลัง ใส่น็อตให้ครบทุกตัว อันแน่นๆอันนี้ตึง ไล่ไปทุกตัวให้ตึงๆแล้วค่อยไล่ให้แน่นทีเดียว ตึงมือแล้วก็ไล่อีกทีนึง เอาให้แน่นทีนี้ นี่เป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำพอเครื่องนะครับ ไม่ใช่ปั๊มน้ำทั่วไป โอเค เสร็จแล้วก็ใส่ฝาหลัง อันนี้เป็นฝาซีลมัน ซีลจะซีลจะต้องใส่ตรงนี้ซีล ใส่ซีลก่อนแล้วค่อยนั่น ประกอบตอนนี้ประกอบมอเตอร์ให้เสร็จก่อน หาตำแหน่ง mark ตอกเข้าไป โอเคเจอแล้ว มาร์ค ข้างหลังจะเป็นน็อตเหลี่ยมธรรมดา ก่อนจะใส่ก็จุ่มจระบีหน่อย จะได้เข้าง่ายๆขันไปเรื่อยๆข้างหลังจะเป็นน็อตเบอร์สิบธรรมดาก็ใช้ตัวทีขันได้เลย อันนี้เราประดิษฐ์เองนะครับเออกุญแจตัวนี้เบอร์สิบ เอาน็อตหกเหลี่ยมหัวหกเหลี่ยมมาเชื่อมใส่ ขามัน ประดิษฐ์เอง ไม่ต้องซื้อ อ่าเสร็จแล้วเรียบร้อย หมุนคล่อง ต่อต่อไปก็ test แอมมอเตอร์ เราเดิน เข้าไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์สามเส้น เพื่อที่จะ test แอม ลงมอเตอร์ นี่ก็พันกระดาษกาวไม่ให้มันช็อตกัน โอเคเสร็จแล้ว เปิดไฟ เออเงียบสนิทคือปืนใหม่เงียบ นี่เราก็ test แอม หนึ่งจุดห้าโอเคใช้ได้ แอมกำลังสวย test แอมเสร็จ ก็ ใช้กระดาษทราย ลูบที่แกนซีล ไอ้ที่มันเป็นตามดก็จะหายไป โอเค เทสเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาใส่หัวปั๊ม ก่อนอื่นเราก็จะต้องใส่ซีลไปในเบ้าตัวนี้ก่อน คือเราทากาวบอลไปก่อน ซีลหน้ารับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ทนความร้อนสูง เพราะตัวนี้มันใช้กับน้ำร้อนอยู่กับน้ำร้อนซีลจะเป็นอย่างนี้ เราใส่หน้ารับซีลมันเข้าไป ใส่ให้ถูกด้านเอาหน้ากระเบื้องขึ้นบน กดให้สนิท อาจจะเป็นรูปร่างแบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่ตัวนี้เข้าไป สวมเข้าไป หามันตำแหน่งมาก โอเคสวมเข้าไปอย่างนี้ ค่อยสวมเข้าไป อย่าให้โดนซีลแตกอ่า เสร็จแล้วก็ใส่น็อต ใส่ฝาเสร็จแล้วขันน็อตให้แน่น น็อตมีทั้งหมดสี่ตัว แต่ด้านหน้านี้จะมีหลายตัวหกตัวด้านหลังมีสี่ตัว ใส่น็อตให้แน่นทุกตัว อ่า ฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเอ้ยถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ทีนี้เราจะมาใส่ซีลตัวนี้เข้าไปในนี้ เอาด้านนี้ลงล่าง ที่เป็นหน้ากระเบื้อง จะสัมผัสกัน จะบีทาเทาหน่อยให้มันลื่น อ่า อย่างเงี้ยกดซีลลงไป นี่จะแน่นหน่อย โอเค เนี่ยอยู่ประมาณนี้แล้วทีนี้ก็ใส่ใบ ใส่ใบลงไป ใช้โต๊ะมาลองขึ้นหน่อย จะได้ใส่ใบง่ายๆ อ่าลองขึ้นอย่างนี้ ตรงนี้จะมีลิ่ม ใส่ลิ่มเข้าไปก่อน จะระบีทาหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบพัดลงไปนั่นนี่ลงล่างๆ อ่า ก้นจะมีน็อตล็อก อันนี้จะเป็น แหวนกับน็อตล็อกมัน น็อตเบอร์สิบสาม แจบล็อกขัน อืม แน่น แน่นแล้วโอเค เสร็จแล้วเราจะมาใส่หัวปั๊มเพื่อปิดฝาหัวปั๊มใบพัด ด้านข้างนี้จะมีโอลิง กลมๆอยู่เส้นหนึ่ง กันน้ำเข้าน้ำออก เอามาใส่กันเลย หันหัวขึ้นข้างบน โอเค เสร็จแล้วก็ใส่น็อต ใส่น็อตไล่ครบทุกตัว ไล่น็อตให้แน่น โอเค ให้แน่นทุกตัว เพราะตัวนี้เป็นปั๊มน้ำแรงดันสูง มันจะต้องแน่นทุกตัว เสร็จเรียบร้อย ทีนี้มาเทสหัวปั๊ม อ่าจะลองหัวปั๊มแล้วทีนี้ ว่ามันติดเป็นสีอะไรไหม โอเค ได้ยินไหมพี่น้อง เสียงปั๊มใบพัดมันหมุนนะปูด โอเคเสร็จเรียบร้อย ปั๊มแรงดันสูงประกอบหัวปั๊ม เยี่ยม ติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ